เฮิมกระดองใหม่เหรอ
<laughs> ที่นายเห็นนะไม่ผิดหรอกเพื่อนเดินไหมล่ะ
เจ้า
นี่ทำไมนายไม่ลองเปลี่ยนเปลือกอันใหม่อ่ะฉันไม่อยากเป็นหนุ่มหล่อคนเดียวในเมืองหรอก
ฉันเหรอ
ใช่นายใช้เปลือกหอยเก่าๆนั้นมานานมากตั้งแต่เกิดแล้วมั้งแบบนั้นน่ะมันไม่ได้นะเพื่อน บอกตามตรงนายต้องเปลี่ยนลุคใหม่แล้วนะ
ไม่อะ ฉันไม่ใช่พวกชอบ
เนี่ย ฉันไม่อยากเป็นคนพูดเลยนะคนเดี๋ยวนี้มองไปที่รูปลักษณ์ภายนอกแบบว่าสภาพนายอย่าโกรธนะเปลือกเก่าโทรมๆน่าอยู่หรอกที่ loser ไม่ให้เกียรตินาย
ไม่รู้สิเฮิม
ลองดูนะไม่เห็นเสียหายตรงไหนถ้านายไม่ชอบมันนะก็เปลี่ยนกลับมาใช้อันเก่าสิ
โอเค งั้นก็ได้อยู่นะ ทาดามนั่นเจ้า
เชลดอนนั่นเธอเหรอ
ขอรับคุณผู้หญิง